สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนครูส้มนิชลีกิติลาภค่ะสอนวิชาสุขศึกษานะคะสำหรับคลิปนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะเรามาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 20 ข้อที่ 2 ที่ครูได้สั่งการบ้านไว้ค่ะ ข้อ 2 นักเรียนนำหมายเลขจากภาพทางซ้ายเขียนในช่องว่าง หน้าข้อความทางขวาให้ถูกต้อง หัวใจห้องล่างขวาตรงกับหมายเลข 6 นะคะ หัวใจห้องบนซ้ายตรงกับหมายเลข 1 ค่ะ หัวใจห้องบนขวาตรงกับหมายเลข 3 ค่ะ หัวใจห้องล่างซ้ายนะคะตรงกับหมายเลข 5 ค่ะ ลิ้นหัวใจขั้นระหว่างห้องบนซ้ายกับห้องล่างซ้าย ก็เป็นหมายเลข 2 ค่ะ ลิ้นหัวใจขั้นระหว่างห้องบนขวากับห้องล่างซ้ายก็จะเป็นหมายเลข 4 ค่ะ นักเรียนลองดูคำตอบของตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ การทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตเริ่มจากหลอดเลือดดำนำเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนขวา บีบตัวให้เลือดไหลลงสู่หัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างขวา บีบตัวอย่างแรงเพื่อส่งเลือดไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส แก๊สออกซิเจนจากถุงลมปอดซึมเข้าสู่กระแสเลือดขณะเดียวกันแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในกระแสเลือดซึมเข้าสู่ถุงลมปอด เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส แก๊สออกซิเจนจากถุงลมปอดซึมเข้าสู่กระแสเลือดขณะเดียวกันแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในกระแสเลือดซึมเข้าสู่ถุงลมปอด เลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงจากปอดไหลเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องบนซ้ายบีบตัวให้เลือดไหลเข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องล่างซ้าย บีบตัวสูบฉีดเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงไปยังหลอดเลือดแดง นำเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงจากหัวใจห้องล่างซ้ายไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อันนี้เป็นการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ การออกกำลังกายมีผลต่ออัตราการเต้นของชีพจร การออกกำลังกายทำให้ร่างกายต้องการพลังงานสูงขึ้นกว่าปกติ จึงต้องมีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดมากขึ้น การสูบฉีดเลือดจึงสูงขึ้น จะพบว่าชีพจรก็จะเต้นเร็วขึ้น จึงกล่าวได้ว่าการเต้นของชีพจรสัมพันธ์กับระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกาย วิธีดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิต 1. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อกระตุ้นการทำงานของหัวใจ เลือกกิจกรรมที่เหมาะสม 2. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ช่วยบำรุงเลือด เช่น ตับ ไข่แดง และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมัน เพราะจะทำให้เกิดโรคไขมันอุดตันในหลอดเลือด 3. ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว ให้เลือดไหลเวียนในร่างกายได้ดี 4. ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาทเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่ทำให้เลือดออก 5. พักผ่อนอย่างเพียงพอ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ระบบไหลเวียนโลหิต เปรียบเสมือนระบบขนส่งของร่างกาย ที่ลำเลียงเลือดและสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกาย การดูแลระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานได้เป็นปกติ จะทำให้อวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายทำงานได้ดีด้วย ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 21 ข้อที่ 3 นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตจากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ แล้วนำอักษรหน้าข้อความเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กัน ข้อกอไก่ หัวใจ ขอไข่ หลอดเลือดแดง คอควาย เม็ดเลือดแดง งองู เม็ดเลือดขาว จอจาน หลอดเลือดดำ ฉอฉิ่ง หลอดเลือดฝอย ชอช้าง เกล็ดเลือด ข้อ 3.1 นำเลือดดีจากหัวใจห้องล่างซ้ายไปเลี้ยงร่างกาย ข้อนี้ตอบขอไข่ หลอดเลือดแดง 3.2 มีขนาดเล็ก คอยส่งเลือดดีไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ข้อนี้ตอบฉอฉิ่ง หลอดเลือดฝอย 3.3 มีความสำคัญที่สุดในระบบไหลเวียนโลหิต ข้อนี้ตอบกอไก่ หัวใจ 3.4 รับเลือดเสียไปฟอกที่ปอด ข้อนี้ตอบจอจาน หลอดเลือดดำ 3.5 มีส่วนประกอบของเฮโมโกลบิน ข้อนี้ตอบคอควาย เม็ดเลือดแดง 3.6 ช่วยให้เลือดแข็งตัว ข้อนี้ตอบชอช้าง เกล็ดเลือด 3.7 3.7 กำจัดเชื้อโรค สร้างภูมิต้านทานโรคให้ร่างกาย ข้อนี้ตอบงองู เม็ดเลือดขาว สำหรับคลิปนี้ครูก็เอาไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ